สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
วันนี้นะครับโอ้โหส่งอีกคันแล้วนะครับ
ใช
ช่วงสิ้นเดือนก็จะส่งรัวๆกันนิดนึง
่ ทุกวันทุกวันหน่อยนะคะ
นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ Mirage นะครับ Active CVT สีเทานะครับ
ใช่ค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสียอดนิยมเลยนะคะ ตัวนี้เนาะกับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 509,000 บาทค่ะ
นะครับ 509,000แบบสีเทานะครับแน่นอนโปรพิเศษจัดเต็มนะครับสำหรับคันนี้
อืม ใช่ ลูกค้าเลือกที่จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่
18,000 บาทนะครับพร้อมรับค่างวดแค่เพียง
อ๋อ
6,800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
โหสบายมากๆเลยไม่ถึง 7,000 ต่อเดือนนะคะ
โอ้โหแล้วได้แต่งเต็มนี่คือจัด
แถมยังได้ โปรโมชั่นจัดเต็มด้วย
ตามโปรเลยแล้วลูกค้าต้องบอกนิดนึงลูกค้าคนนี้ไม่เคยมีบัตรผ่อนมาก่อนด้วยนะ
อ๋อ ก็คือไม่เคยผ่อนมาก่อนเลยนะคะอันนี้คือคันแรกเนาะเป็นเครดิตแรก
โอ้โห แล้วก็ซื้อ ใช่แล้วซื้อคนเดียวจบเลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับตัวนี้
เยี่ยมมากๆใช่เพราะว่าโปรของเราจริงๆที่เราทำให้ลูกค้าทุกอันเนี่ยก็คือออกได้จริงอยู่แล้วนะคะ
นะครับนี่เราอาจจะเตรียมเผื่อนิดหน่อยนะแต่ถ้าคนเดียวจบนี่จัดให้เลยนะครับได้เลยตามที่เลย
ใช่เลยค่ะ อย่างนี้โปรตัวนี้ก็คือโปรแต่งเต็มนะคะ
แล้ว
ก็จะเริ่มจากไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟซีนอนนั่นเอง
แน่นอนนะครับ signature ของเราเลยนะครับไฟวงแหวนนะครับเป็น
ใช่
blue eye ด้วยนะครับ
สวยงามมากๆนะคะ
โอ้โห
สะดวกต่อการใช้งานเนาะหน้าฝนอย่างช่วงนี้ก็ควรจะต้องแบบมีไฟที่แบบค่อนข้างสว่างนิดนึงนะคะ
ใช่นะครับแน่นอน
ป้องกันแบบความปลอดภัยมากขึ้น
นะครับแน่นอนตัวนี้นะครับสเกิร์ตมาในส่วนของตัว
ชุดแต่ง
Sport X นะครับ
ก็คือเป็นตัวฮิตใหม่นั่นเองนะคะซึ่ง Sport X เนี่ยก็จะมีท้ายมีอยู่
โอ้โห
3 แบบด้วยกันนะคะ
ใช่นะครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย
จะเป็นใบไม้นะครับเป็นท่อกลมหรือเป็น
เป็นท่อกลมท่อเดี่ยวท่อคู่ได้หมด
โอ้โหนะครับมีแบบให้เลือกเพียบเลยนะครับ
ใช่ ส่วนคันนี้เขาก็เลือกเป็นแบบท่อกลมนะคะ เป็นแบบ 4 ท่อ
เป็น 4ท่อนะครับเป็น4ท่อยอดฮิตเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่มันก็จะเข้ากับตัวไฟแล้วก็มันเข้ากับสปอยล์อย่างที่ติดมาจากรถด้วยและ
อันนี้ก็ยังมีการคลิปแดงนะคะ ทั้งแบบทุกทั้ง4ชิ้นรอบคันเลย
ใช่
ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังด้วยนะคะ
นะ ใช่ซึ่งจริงๆก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาขีบแดงหรือไม่เอาขีบแดงนะครับแจ้งได้เลย
ใช่ เหมือนกันกับ Daylight ก็เลือกได้ ถ้าสมมุติไม่อยากได้ Daylight ก็แจ้งได้ แต่โดยมากแล้วลูกค้าก็จะรับ Daylight ไปด้วยเลย เพราะว่าไฟมันดูแบบเรียบหรูเป็นเส้นแบบสวยงามรับกับไฟหน้าด้วยนะคะ
สวย ดูดีดูดีนะครับและแน่นอนนะครับติดสเกิร์ตแล้วนะครับเปลี่ยนไฟแล้ว
ใช่ มินิมอล
ล้อแม็กเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่
ใช่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับตัว Max 15 สวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โหตัวนี้ก็เลือกลูกค้าเลือกเป็นลาย Atomic นะครับเหมือนเขากวางเลยนะตัวนี้เป็นเส้นซี่ๆออกมานะครับ
ใช่ อะตอมิกตอนนี้ของเราเนี่ยก็มีโอ้ซีรีส์แตกออกมาหลายแบบมากนะคะ ก็สามารถขอดูแบบได้นะคะ
ใช่ เปลี่ยน
ตัวนี้ก็จะเน้นเป็น ข้างในเป็นสีดำข้างนอกเป็นสีปัดเงิน แต่ก็มีตัดด้วยสีแดงแหมลงตัวสวยงาม
ใช่นะครับเป็นขอบสีแดงข้างในและแน่นอนนะครับพอขอบแดงปุ๊บเราก็ได้มีการติดครอบดิสนะครับตัวนี้ให้เป็นสีแดงเข้ากันเลย
ครอบดีฟ ใช่ค่ะรวมถึงน็อตล้ออะไรเงี้ยจริงๆก็แจ้งสีได้นะคะ
โอ้โห
สอบถามเข้ามาได้ว่ามีแบบไหนบ้าง
ใช่เลยนอกนั้นเราก็มีติดให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มนะครับ
ฟิล์มรอบคันกันสาดข้าง
แล้วก็กล้องมองหลังนะครับติดให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ กล้องมองภาพขณะถอยจอดสำคัญนะสำหรับมือใหม่บางทีเข้าไม่ถนัดนะคะ แบบนี้ก็คือกล้องติดทุกครั้งที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเลย
ใช่
สะดวกสบายมากๆใช่
เพิ่มความคล่องตัวนะเพราะ Mirage จริงๆคล่องอยู่แล้วนะครับเอาให้สุ่ดนะครับต้องติดกล้องฝั่งเข้าไปด้วย
ใช เราก็เอา ให้ชัวร์ที่สุดเนาะ
แน่นอนนะครับนั่นคือภายนอกแต่ภายในเหมือนเดิมเราเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังนะครับจากเดิมเบาะผ้านะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นแบบ
two-tone
two-tone
นะครับ
ก็คือเป็นตัวนิยมเลยแซงมากับตัวดำเฉยๆเลยนะคะก็เป็นอันนี้จะเป็นดำเบาะดำขีบแดง
ดำ ขีบแดงและด้านแผงด้านข้างก็เป็นสีแดงด้วยนะครับจัดไปเลย
จริงๆก็แจ้งได้หมดนะ อยากได้ผสมกับสีอะไรยังไงจับคู่มา ก็คือจะได้มีส่วนในการตัดสินใจสร้างรถคันนี้เป็นบิวแบบสำหรับเราเลย
ใช่ ใช่เพราะทุกอย่างที่เราให้ลูกค้าเลือกทุกชิ้นเลยนะครับนี่จัดไป
ใช่ custom เองได้ทุกอย่างอยากได้แบบไหนเป็นรถของเรามีคันเดียวในโลกนะคะแบบนี้
โอ้โห ใช่เลยนะครับไปไหนไม่ต้องห่วงนะเดินไปหารถ
จำได้อ๋อจำได้ง่ายมากนะคะ
รถเรา <laughs> แล้วแน่นอนคันนี้นะครับแต่งครบหมดนี้นะครับเราก็กำลังเอาไปส่งรถให้ด้วยนะครับถึงที่เลยนะครั่บ
ใช คันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปอยู่แถวสมุทรปราการเนาะ
นะครับแล้วก็เตรียมน้องหมีให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราพาน้องหมีกับรถคันนี้ไปหาลูกค้ากันเลย
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป เซอร์ไพรส์ลูกค้ากันค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
นะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับสวัสดีครับคุณพิรัตน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ได้รถไปถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจนะครับก็เป็นมิราจโหตัวแต่งเต็มเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้พี่รัตน์ได้เลือกเองหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะชุดสเกิร์ตล้อแม็กเบาะหนัง
ใช่เลือกเองหมดเลย
คือ ได้เลือกลายทุกอย่างเองเลยถูกใจเลยนะครับแล้วทำเรื่องยากไหมครับ
ค่ะถูกใจค่ะ ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้พาซื้อคนเดียวเลยด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหจบด้วยซื้อคนเดียวได้เลย
<laughs>
ครับ ไม่ยากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็มาส่งที่อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วัดบางพลีใหญ่กลางค่ะ
อ๋อก็คือมาส่งให้ถึงที่ที่วัดบางพลีใหญ่เลยนะครับยังไงวันนี้คุณพิรัตน์
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณพิรัตน์ได้เจอผมทางช่องทางไหนมาเอ่ย
เจอใน Facebook ค่ะ
เจอในเฟซนะครับแล้วก็ได้ดูเพจอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูค่ะ
อ๋อแล้วทำไมตัดสินใจถึงเลือกผมเอ่ย
เออเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะของแถมไม่ถูกใจ <laughs> ใช่ค่ะก็เลยเลือกมาที่นี่
อ๋อที่อื่นไม่ถูกใจ อ๋อของเราก็เลยได้คันนี้ถูกใจเลยนะครับได้แต่งเต็มเลยเนาะอย่างงี้วันนี้ได้รถถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับฝากคุณพี่เชียร์ผมหน่อยแล้วกันสมมุติถ้ามีคนสนใจรถมิซูนะครับออกรถกับใครดีครับฮะ
ใช่ค่ะ เซลกอฟค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเฮงรวยนะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีน้องคนใหม่ด้วยนะครับต้อนรับน้องคนใหม่เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ใครสนใจนะครับโปรรถดีๆรถสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อได้เลยครับที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปรอีกช่องทางคือ Joe Mitsu IMP นะครับวันนี้ผมลูกค้าไปกันนะครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย